นี่คือศูนย์บริการ Zontes แห่งแรกในกรุงเทพมหานครครับ Zontes ตากสิน by MotoGroup โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารับชม เรียกว่าเป็นศูนย์บริการแล้วก็โชว์รูม dealer แห่งใหม่นะครับของ Zontes เพราะว่า ก่อนหน้านี้จะมีโชว์รูมเปิดตัวออกไปแล้วก็คือที่พระราม 4 นะครับ อันนั้นเป็นโชว์รูมของ Zontes Thailand โดยตรง แล้วก็อีกแห่งหนึ่งครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพก็คือเป็น Zontes พระราม 5 นะครับ ศูนย์ Zontes ตากสินแห่งนี้ครับ เป็นเจ้าแรกในกทมที่เขาจะรับในส่วนของการเซอร์วิสด้วยนะครับ ใครที่อยู่โซนฝั่งธนบุรีนะครับ ตากสินโซนเนี่ยก็จะสามารถมาใช้บริการแล้วก็มารับชมดูรถคันจริงได้นะนี่ฮะพื้นที่ก็ต้องบอกว่ากว้างขวางเลยนะ และตอนนี้ที่เพื่อนๆคุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยณตอนนี้ครับรถที่มี display อยู่อาจจะมีแค่ตัว D กับตัว E นะครับ 350D แล้วก็ 350E ที่เปิดตัวมาก่อนเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาครับ เพราะว่าตัวรหัส G ที่เป็นสาย Adventure เนี่ยต้องบอกว่ารถขายดีมากนะครับ แล้วก็แบบต้องส่งมอบตลอดเลยนะ ก็ณตอนนี้ฮะเลยอาจจะยังไม่มีรถ display แต่ก็สามารถที่จะมาเข้ามาคุยดูจับจองรายละเอียดยังไงได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเพิ่งเปิดกันหมาดๆแบบ Grand Opening เมื่อวานนี้เลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยคือผมก็ได้พาเข้ามารับชมนะครับ มาถ่ายทำกันว่าศูนย์บริการเป็นยังไงบ้าง โดยที่ Zontes ตากสินแห่งนี้ครับจะเปิดให้ลูกค้าเข้ามาสั่งจองอะไรต่างๆ ได้เลย ทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดนะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าครับ ไปจนถึงเวลา 6 โมงเย็นนะฮะก็จะมีโซนที่เรียกว่ารองรับลูกค้า ทางด้านนู้นด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่บอกว่าโล่งๆตรงเนี้ยคือจะเป็นโซน display รถ และในอนาคตเนี่ยถ้าทาง Zontes ครับมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆนะครับ หรือว่าในรหัส G เนี่ยคือส่งมอบไป พอสมควรแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะมีรถ display เนี่ยมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูนะครับตัวจริงๆกันเพิ่มเติมอย่างแน่นอนสำหรับรายละเอียดตัวรถนะครับผมขอไม่พูด detail รายละเอียดสเปคซ้ำในคลิปนี้นะ เพราะว่าทางทีมงานเราครับรีวิวไปหมดแล้วนะ ทั้งตัว D ตัว E แล้วก็ตัว G ครับถ้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เข้าไปรับชมรีวิวกันได้ ในเรื่องของเส้นทางการเดินทางมานะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมมาจากทางวงเวียนใหญ่นะ ให้ตรงมานะครับแล้วก็ผ่านแยกไฟแดง1แยกไฟแดงนะครับแล้วพื้นที่ของเขาเนี่ยจะอยู่แถวแถวบริเวณอุโมงค์ทางลอดเลย คุณก็เลยไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ยูเทิร์น เข้ามานะฮะนิดเดียวครับประมาณ100 เมตรเนี่ยก็จะถึงโชว์รูม Zontes เลย หรือถ้าว่าง่ายๆใครมาจากทางเส้นสาทรหรือเส้น BTS นะครับจากในเมืองมาเนี่ยก็คือลงสะพานข้ามมานะครับแยกหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ตรงมาก็จะคือเป็นเส้นนี้แบบที่ผมบอกเช่นเดียวกัน โดยรวมครับก็ถือว่าเดินทางมาไม่ยากนะครับสำหรับลูกค้าหรือคนที่อยู่ทางพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร และอย่างที่บอกนะครับว่าโชว์รูม Zontes ของทางตากสินแห่งนี้ครับไม่ได้เพียงแค่ให้คุณเข้ามาดูรถที่ display เพียงอย่างเดียวนะครับมีโซนเซอร์วิสแล้วก็สามารถเบิกอะไหล่ต่างๆได้อีกด้วยยังสามารถทำเรื่องเคลมนะครับงานประกันอุบัติเหตุได้อีกเอาเป็นว่าก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ทั้งในส่วนของเบอร์ตามนี้หรือว่าลองสแกน QR code นี้ดูก็ได้ เอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับอยากมาดูรถ Zontes คันจริงนะครับหรือว่ามาใช้บริการในส่วนของโซนเซอร์วิสนะครับก็สามารถติดต่อที่ Zontes ตากสิน by MotoGroup ได้ครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะแล้วก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปฮะว่าเขาจะเปิดบริการทุกวันเลยนะตั้งแต่ช่วง 9 โมงเช้าครับไปจนถึง 6 โมงเย็นเอาว่าในคลิปนี้ครับก็ขอบคุณทางพื้นที่ของ Zontes ตากสินด้วยนะครับที่ให้เรามาถ่ายทำหลังจาก Grand Opening ในครั้งนี้ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ฝากติดตามที่ทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ